พี่เฟิร์นรู้หรือเปล่าว่า วงการหมอลำเนี่ยมีเสน่ห์นะ รู้หรือเปล่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีเสน่ห์นะน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักนะเฟิร์นก็เลยลองไปดู แล้วก็หลงอยู่ดีๆก็หลงรักเด็กคนนี้แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอได้สัมผัสด้วยตัวเองลองได้คุยลองได้ไปดู หลังจากนั้นก็ เหมือน นับถือเหมือนลูกคนหนึ่งเลยกับยิ่งกับพ่อโจเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวเลยค่ะ
อืมกับลูกคนนี้ดูแลยังไงบ้างเขา
ยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าลูกแล้วก็มีงอนด้วยนะ มีแบบไม่ให้เฟิร์นมีแฟน
อืมอืม
ไม่ให้มีเลยให้เป็นโตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าถ้าใน part ของลูกอะดื้อไหมหรือว่า
ไม่ดื้อน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆแล้วก็กตัญญูด้วยกับพ่อกับแม่กับทุกคน
อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าเป็นเด็กที่เขาไม่รู้ด้วยนะว่าเขาดังอ่ะ
อืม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 
เขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเป็นอุ๋งอิ๋งที่เป็นเด็กเลยอ่ะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาดังเขาไม่รู้เลยว่า น้องคือคนดัง
อืมอืม
อยู่บ้านก็คือธรรมดาใส่เสื้อยืดกางเกงธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ
อืมด้วยความที่เราเป็นแม่เขาแม่บุญธรรมเรามีการบอกว่าเราเป็นศิลปินดังเราต้องแต่งตัวให้มันดูแบบอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่ค่ะก็อยู่เล่นกับเขาแบบนั้นนะคะ
อ่าเราก็
ไปที่บ้านก็นั่งกินส้มตำอยู่แบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อย่างวันนี้เป็นไงบ้างเห็นความประสบความสำเร็จเขามีบ้านมีทุกอย่าง
ดีใจดีใจด้วยแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องตลอดไป จะอยู่ด้วยกันกับ อุ๋งอิ๋งแบบนี้ดรกังนำหรือคลินิกกังนำก็จะอยู่กับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไป
จริงๆมี